จงเข้าใจมาดามวอนวายเข้าใจกันบ้าง ยินดีต้อนรับคุณทรงพลนะจ๊ะเด้อ โอ้ยบอมาพอกันโดนแล้วเนาะจ๊ะเนาะสบายดีเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะที่มาเป็นกำลังใจให้กับพี่อรวีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะชีวิตในต่างแดนเหงานะคะ บอกเล่าเรื่องราวผ่านบทเพลง คุยกันจ้าพี่น้องจ๋า ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความล้า ยามหิมามา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป สู้กับความหนาวหาเงินส่งบ้านกลับไทย ถึงเหนื่อยบ่ท้อ พ่อแม่สิอยู่จังใด บางคนภาษาบ่ได้เพราะอยากห้องไห้ต้องไปเรียนต่อ ฮู้บ่น้อ มันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหาภัยว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ง่ายง่ายบั้นปลายชีวิต ความฝันก็คือกลับไทย พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามวอนวายเข้าใจ กันบ้าง นี่คือบทเพลงบอกเรื่องราวชีวิตจริงนะคะผู้หญิงไทยในต่างแดนนะคะทุกคน ก็ฝากทุกคนติดตามครูวาริยาด้วยนะคะ ครูวาริยาจะได้ รังสรรค์ผลงานเพลงนะคะเกี่ยวกับเมียฝรั่งมาให้เราได้ได้รับฟังอีกนะคะ ก็ขอบคุณครูเพลงนะคะก็คำร้องทำนองครูชลดานะจ๊ะทุกคน เพราะมากชอบมาก พี่ระวีชอบจ้ะขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อขอบคุณที่รังสรรค์ผลงานเพลงออกมาให้เราได้รับฟังนะเราก็ฟังวนกันอยู่แบบนี้ละจ้ะเพื่อนจ๋าเพราะว่าพี่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวผ่านเสียงเพลงพี่จะไม่มานั่งคุยละว่าอะไรเรื่องราวยังไงแบบไหนนะมันทุกคนมีเรื่องราวชีวิตร้อยแปดนะทุกคนมีภาระมีหน้าที่มีความรับผิดชอบนะแต่ก่อนพี่หนิงต้องรับผิดชอบพ่อแม่นะตอนนี้ก็เหลือแต่แม่นะแม่ก็เป็นคือ คนที่ เขาจะต้องดูแลไปตลอดชีวิตนะไม่ว่าพ่อแม่จะมีลูกกี่คนนะทุกคนก็จะต้องดูแลร่วมกันด้วยกันถึงแม้ว่าบางครั้งพี่ก็ไม่เคยน้อยอกน้อยใจได้ว่าเออทำไมต้องเป็นพี่คนเดียวที่ต้องดูแลแม่แต่พี่กลับมองกลับกันนะพี่อาจจะได้ดูแลแม่เฉพาะเงินเงินส่งไปให้แม่ทุกเดือนแบบเป็นเงินเดือนประจำเลยให้แม่ส่งไปให้แม่ใช้ทุกเดือน ทั้งๆที่แม่ก็จะมีเงินอยู่ที่เงินบำนาญเงินอะไรที่เขาทำงานมาเนาะ อ่าแต่ลูกๆที่นั่นที่เมืองไทยน้องๆเขาภาระเยอะน้องลูกๆหลานกำลังเริ่มเรียนกันอะไรเงี้ยของเราลูกเราจบมหาลัยทำงานกันหมดแล้วเรา เราไม่ได้มีภาระตรงนั้นเราก็ดูดูแลส่งเสียเงินทองไปให้แม่ พี่ไม่เคยมาบอกว่าทำไมต้องพี่คนเดียวเพราะพี่มองว่าน้องๆเขาไม่ได้ให้เงินแต่เขาก็ให้โอกาสดีๆวันเกิดปีใหม่สงกรานต์นู่นนี่นั่นนะ แต่เขาให้ความใกล้ชิดเขาให้การดูแลเขาให้ในสิ่งที่เราไม่ได้ให้เพราะว่าเราอยู่ไกลไงเราก็ได้ส่งเงินอย่างเดียว แต่น้องๆเขาไม่ได้ให้เงินเหมือนเราทุกเดือนอ่าเป็นหมื่นๆเหมือนเราเนี่ยส่งไปทุกเดือนเลยให้แม่เนี่ย ค่าอยู่ค่ายาถึงแม้จะเบิกได้จ่ายตรงได้แต่ว่าก็ต้องมีค่ารถค่าน้ำมันรถใช่ไหมไปหาหมออ่ะค่ากินค่าอยู่อะไรเงี้ยก็เรารับผิดชอบไม่ว่าอะไรพิเศษต่างๆเราดูแลรับผิดชอบแม่แม่หมดเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้องที่เราไม่มีก็คือเราไม่ได้ใกล้ชิดเราก็มอบหน้าที่นี้ให้กับน้องๆเราเพราะฉะนั้นแล้วนะ ลูกทุกคนก็จะมีหน้าที่ต่างกันเรามีไม่มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดเขาก็ส่งเงินไปพี่น้องอืมพี่หนิงเฮ็ดแบบนั้นจ้ะไปมาฟังกันต่อน้ำตามาดาม อยากไห้ อยากไห้เด้บอกถึงบ้านแล้วก็คิดฮอดบ้านนะจ๊ะ แต่ก็คุยทุกวัน โทรคุยทุกวัน ทุกวันนี้สบาย วิดีโอคอลคุยกันตลอด เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องจ๋าฟังวนไปวนไปนะจ๊ะแล้วก็คุยกันบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ
ชีวิตมาดามคงถูกประณามหากบ่ได้ดี